ว่ากระแสนี่ก็ มาถึงคนนี้เลย
ก็
ลามถึงไหม
เราก็รู้สึกไม่ดีครับ
อ๋อ
ผมรู้สึกไม่ดีครับ
อ๋อ
รู้สึกไม่ดี
ฮะ
ฉะนั้นผมก็จะพิจารณาตัวเองครับผม กลับบ้าน
เป็นอะไร ใจเย็น ไม่ต้องห่วงนะผม ไปส่งขึ้นเครื่อง
ไปส่งผมท่ารถนะครับ กระเป๋าก็ไม่มีกระเป๋าหาย
เสียก็
อยู่ไม่ได้แล้วไอ้ ดงจำปา ดง
อยู่ไม่ได้เนาะ
ผมจะกลับบ้านมีแต่เรื่อง ไปแล้วนะ
จะไปส่งที่บขสนะครับ
ครับ
นี่ก็จะนั่งเครื่องนั่งเครื่องก็ให้ไปให้ได้ไหมอย่างเงี้ย
เขาคงไม่ให้ไปแล้วครับ เพราะทุนสภาพแล้วนั่ง ไปต่อรถเมล์ดีกว่า
ไปรถเมล์เนาะ
ครับเป็นรถเมล์
ไปรถทัวร์
รถทัวร์มันก็นั่นแหละ
อย่างนี้ผม แล้วก็เอาอย่างนี้ไปได้เนาะ
ได้ครับได้
ไปลงที่ หมอชิดแล้วกันแล้วก็ให้นั่งแท็กซี่ไป
ตังค์ไม่มีอ่ะ ไปนั่งแท็กซี่บ้าเลย
นั่งรถเมล์ก็ได้คุณก็หอบขึ้นรถเมล์มาเนี่ย
นั่งรถเมล์
เดี๋ยวเอาตัวเนี้ยมากับพ่อจะตั้งก็ยกไป
ครับผม
นี่ครับ ไปส่งที่บขสครับตอนนี้ ลาแล้วจำปาดงใช่ไหม
ครับผมลาแล้ว ขอตังค์หน่อยครับ FC
ครับ
ขอตังค์หน่อยครับค่ารถครับผม
มีใครไม่ใครจะช่วยขา
ดูสิกระเป๋าผมครับ ไปเมื่อคืนกระเป๋าจมน้ำหายหมดเลย ผมก็ได้มาแบบนี้ ดูสภาพสิครับ นี่แหละเขาเรียกว่า เชฟอะไรนะ ไอเชฟอะไรที่เขาว่ากันอ่ะ
เชฟ
เชฟตกอับเหรอ
เชฟ
โอ้ เห็นใจผมนะครับ ครับผมก็ เนี่ย ดีนะมีมานานะครับมานาช่วยนะครับ ก็ มานามาส่งก็ขอตังมานาค่ารถด้วยคิดถึงบ้านมากครับ พอมาเจอดราม่าอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ
กลับแล้ว
เป็นวงกว้างใหญ่เลยนะครับ ผมก็ในฐานะที่ พาไม่แกะมา ก็เลยกลายเป็น เหมือนกับตัวบงการนะครับ เหมือนตัวบงการ
แสดงว่ากระแสนี่ก็ มาถึงคนนี้เลย
ก็
ลามถึงไหม
เราก็รู้สึกไม่ดีครับ
อ๋อ
ผมรู้สึกไม่ดีครับ
อ๋อ
รู้สึกไม่ดี
ฮะ
ฉะนั้นผมก็จะพิจารณาตัวเองครับผม กลับบ้านให้มานาไปส่งครับผม
แล้วผมจะอยู่ยังไง
คุณก็
ผมก็รู้สึกไม่ดี
เดี๋ยวคุณก็ไปทีหลัง ให้ผมไปก่อน
ไปก่อนนะให้ไปส่งก่อน
ให้ผมไปพ้นๆก่อนครับ ก็อย่าลืม แฟนคลับทุกท่านนะครับ โอ้ยเสียงผมไม่ค่อยมีอีกแล้ว
ครับผม
แฟนคลับทุกท่านนะครับอย่าลืมเข้าไปดู คำอธิบายนะครับมีทั้งเสียงตาชาญเสียงเมโกะนะครับ ซึ่งเมโกะได้บันทึกเสียงไว้ในระหว่างก่อนที่จะเดินทางหรือว่ามาถึงที่ จำปาดงไม่ว่าจะไปกกอกตาชาญโทรมานี่เมโกะเปิดลำโพงหมดแล้วก็เมโกะนะครับบันทึกเสียงไว้นะครับบันทึกเสียงไว้ฉะนั้นนะครับ หาก ท่านใดนะครับคิดว่าเมโกะไม่ดี อะไรไม่ดีนะครับให้ไปชมในช่องเมโกะมาแล้วอีกสักครู่นะครับเธอจะลงคลิปนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าเธออยากจะ เขาเรียกว่า บอก FC นะครับชี้แจงครับชี้แจงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยผิดหรือเปล่านะครับการที่ผิดครั้งที่ผ่านมาใช่ไหม ผมเองก็รู้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นครับได้ไปคุยกับป้าแต๋นลุงพลว่าพวกเราขอโทษพวกเราทำกันด้วยความแบบเล่นๆกันวันนั้นตาชาญก็เมาแต่ครั้งนี้ตาชาญไม่ได้กินเหล้า ตาชาญเลิกนะครับดิบๆแล้วก็หน้าห้องนะมีปูพองอยู่ แล้วก็ในคลิปที่ผมถ่ายเมโกะน่ะ ผมโทรด้วยนะครับโทรด้วยแล้วก็ คือทุกอย่างเปิดเผยครับทุกคนแล้วก็ ได้ยินเสียงตาชาญพูดหลายอย่างนะครับให้ไปชมนะครับในช่องเมโกะมาแล้วน่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมไปชมแล้วก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับถ้าเหตุการณ์ปกติแล้วนะครับผมก็ จะหอบเสื้อผ้ากลับมาที่นี่อีกนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนฟังแล้วผมต้องกลับมาแน่นอนแล้วก็มานาก็อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าผมให้ผมไปก่อนนะ ผมไปพ้นๆจากที่นี่ก่อนนะ คิดว่าสงสารเถอะครับ ก็สมบัติก็มีแค่นี้แหละที่มาท่านผู้ชมตอนมาท่านก็ไม่เห็นหรอกแต่ตอนไปท่านเห็นหมดเลยเห็นสภาพผมหมดเลย ไปบ่อยมากครับเพราะไปทุ่งนานั่นแหละ มันถึงเป็นแบบนี้ ที่อื่นคุณไม่มีพาผมไปบ้างเหรอ
เราต้องไปทุ่งนา ทุ่งนาลุงพลไง
ก็รู้อยู่ไปครั้งเดียวก็พอแล้วคุณพาไปเยอะแยะมากมายไก่กองจนเป็นประเด็นเนี่ย
ก็เราเป็นแขกก็ต้องไป
อ๋อวันหลังพาผมไปอีกได้ไหม
วันนี้เราก็ต้องไปอีกนะ
วันนี้ผมขอไม่ไปได้ไหม ผมขอกลับบ้านก่อน
โอเคงั้นกลับบ้านก่อนเนาะ
ครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
เนาะ
ครับผมเพราะว่า เราไปกลับไปตั้งหลักก่อนครับ เดี๋ยวก็เหตุการณ์มันเงียบค่อยมาใหม่ครับท่านผู้ชมก็อยากให้ ทุกคนนะครับฟังหูไว้หูนะครับฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปเชื่อฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า เสียงที่ไม่โกะบันทึกผมฟังแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมันชัดมันเจนมากๆนะครับมันชัดเจนมากๆแล้วก็ไม่มีใครเถียงได้นะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยเป็นคำพูดของตาชาญเองนะครับ เป็นเสียงของตาชาญเองซึ่งโทรคุยกันเพราะว่าเมโกะไม่เคยมีความลับกับตาชาญนะครับเวลาตาชาญโทรมาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บ้านผมหรือว่าอยู่บนรถนะครับ ตาชาญเปิดลำโพงหมดนะครับไม่ใช่เมโกะเปิดลำโพงให้ทุกคนฟังหมดนะครับทุกคนก็ฟังก็เงียบครับท่านผู้ชมบางทีบางคำผมก็แซวตาชาญเหมือนกันนะครับ หยอกล้อตาชาญก็สนุกสนานกันไป ก็อย่าไปคิดว่าเขาจะเป็นผัวเมียกันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเมโกะเป็นของผมแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมบอกจากใจจะเป็นของตาชาญไม่ได้แล้วก็ตาชาญจะเป็นของเมโกะไม่ได้ต้องเป็นของยายสมควรยังไงก็คุณตากับคุณยายคุณเป็นผัวเมียกันมาตั้งนมตั้งนานแล้วคุณเลิกกันไม่ได้ครับจะมาเลิกกันเพราะเด็กๆนะครับเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องยากครับ อย่าไปเชื่อFC มากนะครับฝ่ายที่ยุยงนั่นแหละทำให้ครอบครัวคุณแตกแยกนะครับแตกแยกนะครับมือที่สามนะครับให้ระวังมือที่สามส่วนพวกเราไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับไม่มีอะไรพวกเราเล่นๆกันเฉยๆถ้าตาชาญไม่ชวนพวกเราก็ไม่เล่นนะครับฉะนั้นถ้าจะมาโทษ มิโก้หรือว่าโทษเชฟยันเป็นคน บอกว่าถ่ายรูปอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าผมบอกให้ถ่ายรูปแบบเอียงหัวแบบนี้ ถ้าตาชาญไม่ชอบใช่ไหมครับตาชาญก็บอกว่าเอ้ยอย่านะอย่านะเดี๋ยวมันออกไปในสื่อจะไม่ดีตาชาญก็ยังเล่นด้วยนะครับฉะนั้นก็เหมือนการเล่น เหมือนลูกเหมือนหลานนะผู้ชมเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนลูกเหมือนหลานหยอกกันนะครับเพราะว่าตาชาญน่ะผมไปกกตูมนะครับตาชาญก็ขี่รถไปหานะครับไปหาพวกเราถ่ายตาชาญก็กลับถ่ายไปถ่ายมาครับท่านผู้ชมคงเห็นเนาะกุญแจบ้านนะครับหล่นนะครับพวกเราเก็บได้ พวกเราก็เลยให้ไมโกะเนี่ยโทรบอกตาชาญว่าตาชาญมากุญแจนะ พอตาชาญมาพวกเราก็แห่ถ่ายท่านผู้ชมก็เห็นครับผม
มันได้เวลาแล้วรถจะออกแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ผมขอ
เดี๋ยวตกรถตกลารถออกกี่โมง
เดี๋ยวผมขอกลับบ้านกันนะครับ
โอ้ไปครับ FC กันครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไปส่งขออนุญาตไปส่งแคปยันที่คิวรถก่อนนะครับทุกคน
ครับผมครับผม
ลาแล้วจำปาดง
ครับผม